หนึ่งในหลักฐานที่บ่งชี้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของลำน้ำเพชรบุรี คือการได้เห็นสัตว์ป่าที่ดำรงชีวิตตามระบบนิเวศในธรรมชาติ และสิ่งที่ได้เห็นนี้คือภาพวิดีโอที่บันทึกได้จากการติดตั้งกล้องดักถ่ายสัตว์ป่า จากการลาดตระเวนเชิงคุณภาพ แสดงให้เห็นว่าจระเข้น้ำจืดสายพันธุ์ไทย ซึ่งเป็นสัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ชนิดหนึ่งของโลก ยังคงดำรงชีวิตตามธรรมชาติ และมีความปลอดภัยจากการมีส่วนร่วมด้านการปกป้องและอนุรักษ์จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สำหรับจระเข้น้ำจืดสายพันธุ์ไทยในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นจระเข้น้ำจืดในธรรมชาติสายพันธุ์ไทยแท้